สำนักงานกอพอรดำเนินการเสริมสร้างระบบนิเวศภาครัฐร,ระบบเปิดและการมีส่วนร่วมอย่างมีความหมายโดยคัดเลือกอเจ e n d าสำคัญมาดำเนินการนำร่องในพื้นที่ที่มีความแตกต่างกันเพื่อพัฒนาสร้างสรรนวัตกรรมในรูปแบบใหม่ในการแก้ไขปัญหาอย่างครบวงจรก่อนนำไปขยายผลยังพื้นที่อื่นต่อไป ในปีพุทธศักราช2564ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหา PM 2.5ในจังหวัดสิงห์บุรีและจังหวัดลำปางโดยการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาในมิติต่างๆเช่นพัฒนาแพลตฟอร์มกลางในการแก้ไขปัญหา PM 2.5เพื่อเปิดเผยข้อมูลและเชื่อมโยงฐานข้อมูลที่สำคัญจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน16ชุดข้อมูลโดยแสดงผลแบบเรียลไทม์ ใช้ภาพถ่ายดาวเทียมจากจิสดาวิเคราะห์พื้นที่เผาไหม้ซ้ำซากและพื้นที่ปลูกอ้อยที่ใช้แรงงานตัดเพื่อการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดสร้างความร่วมมือกับภาคเอกชนในการนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีมาใช้เพื่อลดการเผาไร่อ้อยเปิดพื้นที่ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาผ่านกิจกรรม My Better Country h a c k a t h o n หัวข้อลำปางสดใสลดฝุ่น PM2.5 สำหรับในปีพุทธศักราช2565ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่องโดยติดตั้งโลคอสเซนเซอร์จำนวน20จุดภายใต้ความร่วมมือของสองกอสอววชวและมหาวิทยายลัยเชียงใหม่สร้างแรงจูงใจโดยใช้มาตรการเรื่องการจ่ายค่าตอบแทนการให้บริการของระบบนิเวศร่วมกับภาคเอกชน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้อนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศเพื่ออากาศสะอาดรวมทั้งดำเนินการอีกสองเรื่องได้แก่การจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วมระดับท้องถิ่นณนะเทศบาลเมืองหัวเวียงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเทศบาลเมืองแสนสุขจังหวัดชนบุรีโดยพัฒนาแพลตฟอร์มจากต้นแบบที่ได้รับรางวัลจาก United Nations Public Service Awards เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตัดสินใจ เกี่ยวกับนโยบายต่างๆของภาครัฐการเปิดเผยข้อมูลเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืนในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจังหวัดระยองโดยการบูรณาการและเชื่อมโยงฐานข้อมูลที่สำคัญจัดทำเป็น One Data ในลักษณะ Customization เพื่อแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและยกระดับคุณภาพการศึกษา การจัดกิจกรรม My Better Country Hackathon อย่างต่อเนื่องเป็นปีที่4ซึ่งในปี2,565เป็นกิจกรรมครั้งที่11ภายใต้แนวคิดอนาคตที่ออกแบบได้กับราชการไทยที่อยากเห็น